สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลชุดใหญ่กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาพรวมตลาดรถบรรทุกไทยครับ เป็นข้อมูลช่วงไตรมาสแรกปี 2569 เลย อ้างอิงจากรายงานสรุปสถานการณ์ล่าสุดที่เราได้มา เอาละครับ มาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า จุดที่ผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ที่รายงานนี้ชี้ให้เห็นก็คือ ตลาดรถบรรทุกบ้านเราตอนนี้มันกำลังตกผลึกกลายเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า ตลาดไตรขั้วหรือ Tripolar Market แบบชัดเจนเลยครับ
ค่ะ
ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันว่า อะไรมันเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลังรถบรรทุก 3 กลุ่มหลักๆ นี้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องยนต์สันดาปแบบใหม่หรือ New IC
ค่ะ
แล้วก็มีรถสันดาปมือ 2 Used IC แล้วก็ที่กำลังมาแรงเลยคือรถบรรทุกไฟฟ้าใหม่หรือ New EV เราจะมาดูกันว่าแต่ละกลุ่มนี้มันมีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ของสภาวะไตรขั้วนี้กันก่อนเลยไหมครับ ข้อมูลในรายงานเขาคาดการณ์ส่วนแบ่งตลาด Q1 ปี 69 เนี่ย ชี้ว่ากลุ่ม New IC หรือรถสันดาปใหม่ยังคงเป็นเจ้าตลาดอยู่
ค่ะ ยังเยอะอยู่
ครับ ครองส่วนแบ่งไปเยอะเลยราวๆ 70%ได้ ตามมาด้วยกลุ่มรถมือ 2 Used ICE ประมาณสัก 25%
อือหือ
และสุดท้ายคือกลุ่มดาวรุ่งอย่าง New EV มีส่วนแบ่งราวๆ 5%ครับ
ค่ะ ซึ่งตัวเลขส่วนแบ่งตรงนี้มันสะท้อนเหตุผลแล้วก็ปัจจัยขับเคลื่อนที่ค่อนข้างต่างกันชัดเจนนะคะ ของแต่ละกลุ่ม อย่าง New IC ที่ยังแข็งแกร่งเนี่ยก็เพราะว่ามันตอบโจทย์เรื่องความคุ้นเคย ความยืดหยุ่น แล้วก็เครือข่ายบริการที่ครอบคลุม
ครับ
ในขณะที่ Used IC ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่เน้นเรื่องต้นทุนเริ่มต้นต่ำๆเป็นหลัก
อ๋อ ครับ
ส่วน New EV อันนี้จะเจาะกลุ่มที่มองไปที่ต้นทุนรวมในการเป็นเจ้าของหรือ TCO ระยะยาว แล้วก็รวมถึงองค์กรที่ให้ความสำคัญกับเป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อมหรือ ESG มากขึ้นด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเราลองเจาะไปที่กลุ่มแรกก่อนเลยไหมครับ New ICE ที่ยังครองตลาดส่วนใหญ่อยู่ พวกนี้ก็ยังเป็นตัวเลือกหลักๆ โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจขนส่งระยะไกล หรือว่าบริษัทที่เขาต้องการทยอยเปลี่ยนรถเก่าในฟลีตตัวเอง อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แต่ว่าจุดที่เป็นความท้าทายสำคัญเลยนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่ใช้รถกลุ่มนี้ ก็คือความกังวลเรื่องความผันผวนของราคาน้ำมันดีเซล
อืมหือ อันนี้เรื่องใหญ่เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันส่งผลกระทบโดยตรงเลยต่อกำไรของผู้ประกอบการ ถึงแม้ว่าจุดแข็งเรื่องเครือข่ายบริการหรือว่าสถานีเชื้อเพลิงที่หาได้ง่ายเนี่ย มันจะยังเป็นข้อได้เปรียบสำคัญอยู่ก็ตามนะคะ ประเด็นนี้เลยทำให้การบริหารต้นทุนเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูใกล้ชิดเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือถึงจะน่าเชื่อถือแต่ก็มีความเสี่ยงเรื่องค่าน้ำมันที่ต้องคอยบริหารจัดการ ทีนี้ถ้ากลุ่มแรกเน้นความยืดหยุ่นไปแล้ว มาดูที่กลุ่ม Used ICE หรือรถมือสองกันบ้างครับ รายงานบอกว่าตลาดกลุ่มนี้มีเสถียรภาพมากขึ้น หลังจากที่ราคาเขาปรับฐานลงไปพอสมควรเลยในปี 68
ค่ะ
ทำให้ Q1 ปีนี้นี่กลายเป็นจังหวะที่ดีเหมือนกันสำหรับผู้ประกอบการขนาดกลาง ขนาดเล็ก หรือ SME ดัชนีราคาเห็นว่าค่อนข้างนิ่ง ๆ นะครับ อยู่แถวๆ 70 เทียบกับปีก่อนที่อยู่ประมาณ 65
น่าสนใจก็คือเรื่องของต้นทุนการลงทุนเริ่มต้น หรือ CPEX
ครับ CPEX
ค่ะที่มันต่ำกว่ารถใหม่แบบเห็นได้ชัดเลย มันก็เลยเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมาก ๆสำหรับผู้ประกอบการ SME หรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นธุรกิจขนส่ง
อ๋อ คนเริ่มใหม่
ใช่ค่ะ ที่ต้องการควบคุมค่าใช้จ่ายก้อนแรกให้มันรัดกุมที่สุด ซึ่งพอราคาเริ่มนิ่งขึ้นแบบนี้ มันก็ยิ่งทำให้ตัดสินใจง่ายขึ้นด้วยค่ะ
ชัดเจนครับสำหรับ SME นี่ CapEx คือหัวใจสำคัญจริง ๆ คราวนี้มาถึงกลุ่มที่น่าจะถูกจับตามองมากที่สุด New EV รถไฟฟ้าใหม่ ปี 68 ที่ผ่านมานี่เขาเรียกว่าโตแบบก้าวกระโดดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ โตเยอะมาก
ครับ มากกว่า 150%เลยนะ เทียบกับปีก่อนหน้า แรงขับเคลื่อนสำคัญก็มาจากเรื่อง TCO ที่จูงใจ แล้วก็มีมาตรการสนับสนุนจากภาครัฐเข้ามาด้วย
ตรงนี้มีประเด็นที่อาจจะซับซ้อนขึ้นมานิดหนึ่งค่ะ คือรายงานเขาใช้คำว่า ภาวะหน้าผาทางภาษี หรือ policy cliff
Policy Cliff
ค่ะ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เขาคาดว่าจะส่งผลให้ยอดขายรถ EV เนี่ย อาจจะเติบโตช้าลงใน Q1 ปี 69 นี้นะคะ
อ้าว ทำไมล่ะครับ
เหตุผลก็เพราะว่ามาตรการลดหย่อนภาษีสรรพสามิตสำหรับรถบรรทุก EV นะคะ มันสิ้นสุดลงไปแล้วเมื่อปลายปี 68 ที่ผ่านมา
อ๋อ หมายความว่าไอ้ตัวช่วยเรื่องภาษีที่เคยบูสต์ตลาดเนี่ย มันหายไปแล้ว
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทำให้การตัดสินใจซื้อรถ EV ในช่วงนี้ มันจะมาจากผู้ประกอบการที่เขามองเห็น แล้วก็เชื่อมั่นในประโยชน์ด้าน TCO จริง ๆ เป็นหลักมากกว่าที่จะพึ่งพาแรงส่งจากนโยบายภาษีเหมือนช่วงก่อนหน้าแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้ว
คือพูดง่ายๆ ก็คือตลาดกำลังเข้าสู่ช่วงที่ TCO ต้องพิสูจน์ตัวเองจริง ๆ แล้วค่ะ
แล้วเรื่อง TCO นี่มันน่าสนใจขนาดไหนครับ
รายงานเขาย้ำเลยนะว่าถึงแม้ราคาเริ่มต้นของรถ EV จะสูงกว่ารถ ICE ในรุ่นเทียบเคียงกัน ประมาณสัก 30-40%
ครับ ก็ยังสูงกว่าอยู่ครับ แต่พอมาคำนวณต้นทุนรวมตลอดอายุการใช้งาน สมมติว่า 5 ปี 7 ปีอะไรแบบนี้ รถ EV กลับมีต้นทุนที่ต่ำกว่าเยอะเลย ประเด็นหลักๆ ก็คือต้นทุนค่าพลังงานไฟฟ้า มันถูกกว่าค่าน้ำมันดีเซลอย่างน้อยๆก็ 60%
ค่ะ ต่างกันเยอะ
แล้วแถมค่าบำรุงรักษาก็น้อยกว่ามาก เพราะว่าชิ้นส่วนมันน้อยกว่ากันเยอะเลย ถ้าคิดเป็นตัวเลขกลมๆนะครับสำหรับรถบรรทุกที่วิ่งเยอะๆเนี่ยส่วนต่างค่าพลังงานอย่างเดียว อาจจะประหยัดได้เป็นหลักแสนบาทต่อคันต่อปีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตัวเลขน่าสนใจมาก
ฟังดูแล้วแต่ละกลุ่มก็มีจุดเด่น จุดด้อยต่างกันไปเลยนะครับ และแบบนี้ผู้ประกอบการควรจะตัดสินใจเลือกใช้รถประเภทไหนดีครับ
รายงานเขาก็มีแนวทางที่น่าสนใจเหมือนกัน แยกตามลักษณะธุรกิจเลย
ใช่ครับ สรุปได้ประมาณนี้นะครับ คือ ถ้าเป็นบริษัทขนาดใหญ่หน่อย มีเส้นทางวิ่งประจำที่แน่นอนหรือ Fixed Route เนี่ย แนะนำให้พิจารณา New EV เป็นหลักเลยค่ะ เพราะว่าจะได้ประโยชน์เต็มที่จาก TCO ที่ต่ำในระยะยาว แล้วก็ตอบโจทย์เรื่อง ESG ด้วย แล้วก็อาจจะมีความพร้อมมากกว่าในการลงทุนติดตั้งสถานีชาร์จของตัวเอง
ใช่ค่ะ
เหมาะกับ route ประจำ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้รับเหมาขนส่งที่เส้นทางวิ่งอาจจะไม่แน่นอน วิ่งระยะไกลเป็นหลัก หรือต้องการความยืดหยุ่นสูงสุด อันนี้ New ICE ก็อาจจะยังเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกว่าในปัจจุบัน
อืม ยังต้องพึ่งความคล่องตัว
ค่ะ เพราะมั่นใจได้เรื่องเครือข่ายสถานีบริการน้ำมัน แล้วก็ศูนย์ซ่อมบำรุงต่างๆ
ครับผม
ส่วนกลุ่ม SME หรือว่าผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นธุรกิจที่ต้องการควบคุมงบประมาณเริ่มต้น อันนี้ Use ICE ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากค่ะ โดยเฉพาะในจังหวะที่ราคาตลาดมือสองค่อนข้างมีเสถียรภาพแบบนี้นะคะ
ชัดเจนมากครับ เป็นแนวทางที่เอาไปปรับใช้ได้จริงเลย
ค่ะ แล้วก็มีข้อเสนอแนะเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญจากรายงานด้วยนะคะ คือไม่ว่าตอนนี้จะใช้รถประเภทไหนอยู่ ผู้ประกอบการควรจะเร่งประเมินลักษณะเส้นทางการขนส่งของตัวเองอย่างละเอียดเลยค่ะ เพื่อมองหาโอกาสในการนำรถ EV มาใช้ในเส้นทางที่มันเหมาะสม
ครับ ดูว่ารูทไหนพอจะเปลี่ยนได้
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเส้นทางประจำที่วิ่งบ่อยๆ แล้วก็มีระยะทางคงที่ หรือ High Utilization Fixed Route เพราะกลุ่มนี้จะคืนทุนได้เร็ว ส่วนผู้ที่ยังต้องพึ่งพารถ ICE เป็นหลัก ก็จำเป็นต้องมีแผนบริหารจัดการความเสี่ยงเรื่องความผันผวนของต้นทุนน้ำมันดีเซลอย่างรอบคอบด้วยค่ะ
สรุปได้ว่าตลาดรถบรรทุกไทยในต้นปี 69 นี้กำลังแสดงภาพไตรขั้วที่ชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ การตัดสินใจว่าจะเลือกรถประเภทไหน ก็เลยขึ้นอยู่กับการประเมินปัจจัยสำคัญที่แตกต่างกันไปในแต่ละธุรกิจเลย ทั้งเรื่องต้นทุนรวมหรือ TCO
ค่ะ TCO
งบลงทุนเริ่มต้นหรือ CAPX
CAPX ก็สำคัญ
เป้าหมายด้าน ESG และก็ความยืดหยุ่นในการดำเนินงานด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะ คือนอกเหนือจากประเด็นเรื่องต้นทุนที่เราคุยกันไปเยอะแล้วเนี่ย การเปลี่ยนแปลงในเชิงปฏิบัติการอื่น ๆ ที่จำเป็นสำหรับการนำรถ EV มาใช้งานจริง อย่างเช่น การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเรื่องการชาร์จ
อืม เรื่องใหญ่เลย
ICE เป็นหลักในปัจจุบันได้ยังไงบ้าง อันนี้ก็อยากให้ลองนำไปขบคิดต่อยอดกันดูค่ะ